ย้อนกลับไป สู่ความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรขอมโบราณ ผ่านการค้นพบที่น่าทึ่งจากจารึกที่ปราสาทพระขัน จารึกลึกลับแห่งนี้เล่าเรื่องราวของราชมรรคาเส้นทางหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงระหว่างนครวัดมหาปราสาทอันยิ่งใหญ่ในกัมพูชากับปราสาทพิมายป้อมปราการสำคัญในดินแดนไทย สิ่งที่ประหลาดใจคือตลอดเส้นทางยาวไกลนี้มีการสร้างธรรมศาลาหรือที่เรียกกันว่าบ้านมีไฟถึง สิบเก้า แห่งเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเดินทางพ่อค้า และข้าราชการที่เดินทางไปมาระหว่างสองเมืองสำคัญ ธรรมศาลาแห่งนี้ไม่ใช่ที่พักแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองและการบริหารที่เป็นระบอบของอาณาจักรขอมในยุคนั้น